สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับก็พบกันเช้าๆนะครับกับวันอังคารนะครับวันอังคารที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็เขาเรียกว่า เริ่มเดือนใหม่นะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้ แนวทางนะครับทุกๆแนวทางนะครับเนาะเฮงๆปังๆนะครับรวมถึงรัฐบาลไทยวันนี้ด้วยนะครับพี่ๆก็ขอให้ พี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับ หุ้นนิเคอินะครับวันนี้คลิปแรกของเราเมื่อวานนะครับผมให้ศูนย์กับสองนะครับรอบเช้าเนาะผลที่ออกเก้าแปดสองศูนย์สามนะครับ อืมเน้นสองเก้านะครับพี่ๆเน้นสองเก้าเนาะเขาแยกกันอยู่นะครับ ใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดสองนะครับมาสายรูดใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์สามตรงๆนะครับแต่ไม่ได้เน้นให้เนาะ นะครับก็ มาทั้งสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับเช้า ส่วนรอบบ่ายนะครับให้ห้ากับหกผลที่ออกเจ็ดสามเก้าหกศูนย์เนาะอันนี้ก็ ใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกศูนย์นะครับ หลักสามนี่ผมเน้นนะครับพี่เนาะหกสามห้าสามแต่เข้ามาสามเก้านะครับ ก็ท่านใดมีโชคเนาะสายรูดก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ หนึ่งนะครับเดือนเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆเนาะ ในรอบเช้านะครับพี่ๆในรอบเช้าผมให้ไปที่เลขสองกับเลขเจ็ด สองกับเจ็ด รูดไปที่เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดก็จะมีที่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สองสี่ สองห้า สองเก้านะครับ สามตัวนะครับสองเจ็ด ห้า นะครับ ในรอบเช้าเนาะก็จะประมาณนี้ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมบ่ายผมให้ไปที่เลขสองกับเลขศูนย์นะครับ รูดไปที่เลขศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สองสาม สองห้า สองแปดนะครับสามตัวสองศูนย์สาม นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางนะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ก่อนออกไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ